เอ้ยแนมไปแนมมาเพิ่นได้เพิ่นได้ฝนเห็ดกันเลย
เอากระตามาให้น้องน้ำเน่
เดี๋ยวยายไปเอาเองนี่มาเบิ่งเห็ดหูหนูหนูนี่ เดี๋ยวให้น้องดามาเก็บนี่มันจะยุงสีได้ยินนี่ละต้น
มาพี่จ้อยเอา
สวัสดีจ้าอยากได้อยู่บ่มึงนี่นั่นสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแกยังงงในอยู่ในดงกระเทียมกันหนูคุณเอ็นจอยก็อยู่เสื้อสมๆนั่นนะจ้าตะพุ่มตะพุ่มอยู่ข้างหลัง
งาม
พี่พึ่งก็ตามมา พี่กันก็ตามมาน้องดาอยู่ทางหน้า <laughs> จ้า พุ่นน้องดาเพิ่นก็ จัดการแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังนี่มันมันจะบ่อวบซ้ำฟังนั่นปันไดเพราะเขากำลังขึ้น มันยาวไปยันนู่นน่ะว่ากวางพุ่นน่ะกวางแล่นทุ่นดูอยู่พุ่นน่ะพุ่น <laughs> เห็นแต่ดากพุ่นน่ะ <laughs> เห็นแต่ตูดพี่น้องจ้า
ต่างขนาด
พุ่นน่ะหนูเห็นบ่น่ะแมนเบิดพุ่นน่ะ เนี่ย
ก็สวยอยู่มันแหงบอกมันแหงบอก
แมนเบิดพุ่นน่ะโอ้พุ่นกวางอีกตัวนึงพี่น้องเห็นบ่แล้วโดดยงยงยงอยู่พุ่น พุ่นกวางปลา เห็นบ่งามบ่น้ำท่วมแล้วแล้ว โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าตัดไปเด้อนะนี่นี่อันอีก
แดดขึ้น แม่นแม่น
ถุงมือตัวนี้เขาจะเอาไปอันเก็บหอย นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง มองพี่แพทมาเก็บกับอันแฟนกับน้องบอลนี่แหละจ้ะป้านี่แหละพาพี่จอยพาน้องดาพาพี่พึ่งพาพี่กันมาเก็บเบิ่ง น้ำท่วมดงกระเทียมพี่น้อง เห็นปะ น้ำท่วมดงกระเทียมปลา
ดีได้ล้างรากมันด้วย
จ้ะเนี่ยเนี่ยพี่ เนี่ยมีน้ำเลยค่ะ นี่
จะได้รากไอ้ดินจะได้ไม่ติด
จ้ะ ใช่ไงจัดเลยค่ะสวยมากด้วยเนี่ย เพิ่นได้น้ำเพิ่นทั้งงามเด้อเพิ่นถือฝนเพิ่นทั้งงามซืนมากอกพี่น้อง กระเทียม นี่มีแตะกองามๆเห็นบ่พี่มาเอาสูงๆงามๆพี่ นี่ เดี๋ยวให้น้องดาเพิ่นมาเก็บก่อนนี่นั่นหนูเห็นบ่น่ะในในในหันน่ะ นี่งามคักก่อนพี่น้องจ้ะ
บ่ได้เอามีดมานั่งจอ
มีดอยู่ใส่
บ่อันนี้ไอ้นั่นตะกร้าข่อยทางไหน
อ๋อ
ข่อยบ่ได้บ่ได้เอามานั่งข่อยลืม
อุ้ยนี่ก็พอแล้ว
ว่าข่อยมีเสียมตัวเด้
อืม ไผให้ผ้าเอาที่หนาบ่ต้องเอาเสียม <laughs> เก็บกระเทียมต้องเอาแค่มีดตัดเอา
เนี่ยมันก็งามเลย
เพราะว่า เฮาเฮาตัดแล้วมันก็ได้งามแล้วก็หากเพิ่นยังอยู่เพิ่นจะได้ขึ้นมาปีหน้าใหม่ พูนน่ะเขาไปเอาพุ่น
อืมเดี๋ยวเอา
เห็นบ่พุ่นงามเอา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 ก็ได้ก็เอา
แต่กองนี่
เอาเลย
นี่
นี่
งาม
มื้อนี้แพทย์จะเก็บปริมาณหลายนะเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าหยัง อันเพราะว่าเพิ่นมาทางไกลเอาไปไว้กินหลายๆ แต่ว่ากระเทียมก็หลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลาวเอาลาวเอา
อุ้ย ตาย
ดอกเล่า บ่เป็นหยังเก็บเอา ดอกเพิ่นทั้งแซ่บหวานจุ้ยรวย
นั่นละ
ก็คือดอกเคยกินดอกหอมบ่เอาไปผัดใส่ตับ
เออก็นั่น แม่น
สุดยอด
เคยเคย
ความแซ่บอืม
อ่ะพ่อเขาเก็บใส่กระตานี่ละจ้ะ
งามเนาะ แม่นมา
จ้ะ
เอาเสียมหน่อยมานี่ยายสิค้อนกระตา <laughs> พี่น้องเพิ่นเอาเสียมมานึกว่าสิไปสับหน่อไม้เอาถุงมือเอามายัดใส่กระตานี่ เออยัดลงไป
โอเค
อืม
เอาเนี่ย
หุ่นอะไปเอาเอาหม่องใดเขาไปเอาเลือกเอา
เหยียบ
มันมีแต่งามๆไปเลือกเอา วางไว้นี่ละกระตานี่ สวยงามมากตะกร้านี้ นำหนองดาไปเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า กระเทียมนั้นจะงามค่ะแท้เบิ่ง น้ำไอ้ใบบักกันนั่นแหละบอมแบนั่นล่ะ
เอาผมว่าเดี๋ยวนะมันว่ามีใบ
เออนะ ยังเดี๋ยวเพิ่งก็ขึ้น เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหนองดาเพิ่นสวนเพิ่นเบิ่งเบิ่ง งามเนาะเบิ่งติล่ะเว้ยพุ่นน่ะ
เป็นกอบางไงเนาะ
งามมองนี้ยายมากเป็นหยังเพิ่นเป็นก่อ
อืม
งามนี่ห้อยยายมาตัดอาทิตย์ที่แล้วเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋าแพทตัดไปแล้วเห็นบ่ ตัดไปแล้วเพิ่นก็จะขึ้นเพิ่นก็ปงคือเก่า อืม อัวหลัวงามเนาะ
อืม มันอ่อนสิมันจะไข่เนาะ
ว้ายอ่อนดี
เออแล้วมันเกาะ
อีกจากสองอาทิตย์ก็ยังเก็บได้อ่อนๆ
เก็บมันเป็นธรรมศาสตร์
แต่ว่าถ้าดอกเราเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว ก็เริ่มบ่ได้แล้ว
อืม มันสิแข็งแล้วล่ะติ
มัน อืมแข็ง อืม เฮ็ดหยังเขาไปล้างเอาคือเก่า
อืม
อันด่านมันปัดออกได้เด้
มันเป็นอะไร
เออ พวกเรามาเก็บกระเทียมนะจะเป็นงามเนาะอยู่ในป่างามเนาะ เอาได้บ่บ่ได้ก็ไปเอาหม่องใหม่ ได้บ่
ไปอยู่
หม่องมันยากๆคือมักคือยายค่ะ ยายก็มักมักหม่องมันเก็บง่ายๆบ่เอามาเอาหม่องยากๆมันงามมันแล้ว
มันงาม
เรื่องของเรื่อง อุ้ยมาแล้วพี่น้องเสียงเพิ่นมาแล้ว
จ๋า
ล่ำให้แน่เอาจัดแน่จักช็อต แสดงให้แน่เห็นว่าก็ได้
เออดาก็ไม่เลยไม่เลย เก่ง ฮะ
นี่มาเอาทางนี้อย่าไปเอามันมันอันนี้
จ้ะ มันหนาไหมจ้ะ
มันน้ำเอาหมองนี่
เอาหมอเพื่อนเจอ
นี่ก็น้ำคือเก่าละ เอาเอาหมองมันบ่มีน้ำน่ะ เออ เออ เอาหมองบ่มีน้ำ มื้อนี้แพทมีคนแสดงแทนเด้อจ้ะ ปกติสิได้แสดงเองมื้อนี้มีตัวแสดงแทน
หาคนนั่งได้
นั่ง
นั่งไม่ได้
<laughs> นั่งไม่ได้มันมันยังขัดอ๋อเพิ่นพี่เพิ่นเพิ่งผ่าตัดมาจ้ะ เบิ่งติล่ะเนาะ
แม่
อัวหลัวอ่อนงามค่ะ
มาตัดเอาข้าวเดียวสันตัว
และยาย ยายยายคั่นน่ะยายบ่ได้หั่นเลยได้
ก็ขันเบิดงอมาเลย
หั่นเบิดเลยเพราะว่ามันมันบ่ได้ยาวเนาะไปเอาทางใดพุ่น
มอง
ทางใดก็เลือกเอาแล้วแต่ มันงามเบิดนั่นล่ะทั้งเทื่อมันเอาบ่ถูกเนาะ
แม่มันไหลเองได้
มันหลายล่ะมันมันเฮ็ดให้เฮางงน่ะพี่น้องจ๋า งงในความเยอะความหลายของเพิ่น เห็นบ่มันเป็นแต่เขามาเก็บแถวบ่มีผู้เขาเจ้าบ่ได้มันมันสะอาดเด้
อืม
เพราะว่าเขาเจ้ารักษาความเป็นธรรมชาติไปอยู่ ไปทางบุญก็มีแต่ว่ามันของพันได้ใหญ่ซ้ำนี่มันน้อย
เนาะ มันนี่มันใหญ่
มันใหญ่เอาหม้องใดอีกคะ เอาหม้องใดไปเลือกเอา
อืมของเขียวนั่นน่ะ
อืม เลือกเอาเอากองงามๆ
นั่นของหอมคือกระเทียมอีเลียนะมันแหงบ่
หอมก็กินกระเทียมออกเลย
กินกระเทียม
แต่ว่ามันกินน่ะมันบ่ได้เผ็ดคือกระเทียมเฮาได้บัด
แม่นแล้วมันบ่ฉุนแห้งนะ
บ่บ่บ่
กินบ่ฉุนแห้งคือใบอันนั้น
อืม ใบผักแป้น
กิน กินมันคือใบผักแป้นอยู่แต่ว่ามันแห้งบ่ฉุนแห้งเท่าใบผักแป้น
อืม บ่บ่ ต้นมันก็มันก็บ่ได้คือกระเทียมบ้านเฮาได้บัดแต่ว่าเขาเอิ้นกระเทียมป่าว่าคนอยู่นี่เขาพาเอิ้นชื่อมันก็เป็นกระเทียม
อืม อืม
อันชื่อมันชื่อครัมรัมสรอยคันชื่ออยู่นี่ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาก็เอิ้น wild wild garlic มันก็เป็นกระเทียมป่าอยู่แล้วแปลตามตรงตามโตเพิ่น
เดี๋ยวก่อน อ๋อฮะ อ๋อ โอเค ไม่ได้ดอก
อืมเก็บเอา มันเสียบเสียดายหั่นมันก็บ่ได้ทุกงามเนาะถ้าได้มาพอถ้ามาอีกงานนึงมันก็สิได้แต่ดอกไอ้บัดบ่ได้ใบ
แม่นบ่
<laughs> แม่น แต่นี่ล่ะมันแซ่บคือกันนั่นล่ะ
อืม
ถ้าดอกมันก็เอาไปผัดบัดนี้ ไปแกงส้ม แซ่บ ดอกเพิ่น
ก็ทนเก็บเนาะคันดอกมันเนาะ
อืมโอ้ยดอกมันน่ะมันยาวดอกมันยาวคาพี่อะ
อืม
เนี่ยปีนั้นยายมาตั้งกล่องนางเก็บอยู่มุมพุ่น
อืม
ดอกพี่ยาวคาพี่โอ้ยหายก็ดอกกัน
อืม
ไปเอาหมองใด
ไปทางนั้นก่อนมาฟังสิ เห็นป่ะยาย
เนอะตามไปโหลดเดี๋ยวยายทายเอง
ทางก้อนใหม่ จมมีหยังเนาะทางนั้นก็ได้
<laughs> Enjoy
พักใหญ่
ใช่ เนาะ
สั้นแต่ดอกมันหล่นบ่อยากสั้น
อืม ไปหลังก็ตัดตัดสูงๆเอามันจะได้บ่ต้องสั่น
อืม
มันก้อนเสียนี่ก็ดึงดึงดึงอันใบไม้ออกก่อนก่อนตัดน่ะมันค่อยเสียน
อืม จั่งซั้นบ่
เออ มันเฮาล่าวจังสิแหม
เออ
นี่ของยายสิพาเฮ็ด ดึงใบไม้ออกจังสีก่อนซ่าวออกก่อนนี่ให้มันเหลือแต่ต้นกระเทียมเออนี่ซ่าวซ่าว
ค่อยๆตัดแม่นบ่
นี่ซ่าวใบไม้ออก จังสี่นี่ให้มันเหลือแต่ต้นกระเทียม บัดที่นี่นุกอะ จับนี่ตัดเลย ตัดสูงๆบ่ต้องตัดเลิก เราก็จะได้
อืม
เนี่ยดึงออกก็ดึงส่วนหน่อยเห็นบ่มันจะได้บ่ติดเราได้บ่ต้องสั่นน่ะนะ
อืม
มันก็จะได้ ดอกมันนำ
อืม
นี่นี่มาเอาก้อนนี่มา
บ่รู้อันยอดยอดแค่ตาย
นี่ งามคักนี่ อึนี่ เคลียร์หอยเพิ่นก่อนพี่น้อง เคลียร์ เนี่ยเห็นบ่เฮ็ดจังสี่จับตัดเลยบัดนี้ เออน่ะ เฮาบ่ต้องสั่นเลยมันจะบ่เปื้อน นี่ เออ ห้องน้ำทางเรามาเลยค่ะ ห้องน้ำทางที่เข้ามาเลยตรงทางเดินเข้ามานู่น
มันอยู่ไกลน้องพี่เย็น
ไปเจอกันที่รถ
เจอกันที่รถพี่เย็นแป๊บนึงเดี๋ยวก็พากันไปแล้ว
แล้วเอากุญแจรถให้เรายัง
เอาหายเลย
เออ กุญแจรถให้เราไป แกไปไหนไม่รู้
จ้ะ
แกไปไหนแล้วไม่รู้
พี่เย็นไม่โค้งไปทางนั้นน่ะ
มาไปทางเดิมนี่แหละจ้ะเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เราคอยจะบ่หลง มันมันละทางเข้ามาเมื่อกี้น่ะมันมันคอย มันแปลนนะแม่มันเป็นทางยางให้อยู่แล้วนะ
อ๋อบ่ อืม
มีทางยางให้เราจะได้ยันแล้วหลงซะเนี่ย อีกอย่างนึงมันบ่หก
ถ้าบ่เปียกเนาะสินั่งกัดตะหมาดผาดเอาเลยเดี๋ยวนี้
แมนมันผันเปียกฝนแต่ว่าคันคันฝนบ่ตกผันเราก็สิบ่ได้ใหญ่
เออมันแช่
ฝนตกมาห้ามเพิ่นเพิ่นก็พอได้ใหญ่เห็นบ่ เพิ่นก็งามแม่นบ่ งามคักงามแน่ นี่เอาก้อนนั่นไป อำลำงามคักนี่ มันงามคักนี่
อืม
เฮ้ย
ก็นี่อ้วนรวยเนาะยาย
อวบคักเนาะ
อืม
ว้า ก้อนนี่อวบแห้งพี่น้องเอ้ย บ่เพิ่นความงามนี่บ่มีหม่องใดแพ้หม่องใดงามเบิดเนาะ งามคือกันเบิด
อืม เสียดายดอกมัน
อืมเก็บเอา ของแสบ ไปเลือกเอาสิไปเอาทางใด นะหมองในน้ำนะแม่เนาะหมองในน้ำนะงามคัก ไปฮะเดี๋ยวเฮาไปเอาผุ่นบ่เฮาเขาไปเอาผุ่นบ่ข้างในพุ่นน่ะ
ไป
พุ่นพุ่น
ไปไป
ไปเดี๋ยวพาไปเอาข้างในเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเดี๋ยวให้ยายถ่ายรูปนะ เอ้ย เดี๋ยวสั่นน่ะ งามหลายอืม อืม นี่ตะกองามๆพี่น้องเอ้ยเออตัดแล้วซ้ำหน่ะมันจะได้บ่เปื่อนข้าวเดียวเต็มกระตา <laughs> มึงพี่น้องงามค่ะตัดข้าวเดียวบ่ได้ตัดโดนเดี๋ยวสิให้โอลิเวอร์เฮ็ดเพสโต้ให้เด้อเดี๋ยวให้โอลิเวอร์แล้วเฮ็ดยายก็เฮ็ดเป็นแล้วยายสิเฮ็ด
คืออหยัง
เอาไปฝากพ่อใหญ่
ของกินบ่
นี่แหละเฮ็ดกระเทียมนี่แหละ
เนาะโอเค
ไปราดขนมปัง
โอเค
เออแซ่บคือหยังยายเองก็กินเด้อยายมักเอาตัวนี้
อ๋อ
เอาล้างให้สะอาดมันบ่ล้างแล้วเขาก็หั่นหั่นหั่นเอาใส่แนวมันสิมีแนวหมุนแนวปั่น
อืม
แล้วก็ใส่อันชีสลงไปแต่ว่าชีสนี่ต้องเป็นชีสของอ่าของอีหยังเนาะโอลิเวอร์แล้วผ้าเอิ่นอยู่
อืม
เฮ้ยจะเราเอิ่นอีหยังชีสอีหยังสักอย่างล่ะซื้อเพิ่น
อืม
ต้องมันมีชีสอันแบบว่าส่วนที่สิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนี้โดยเฉพาะไหมที่เขาใส่เฮ็ดตัวนี้โดยเฉพาะแล้วก็
โอ้ มันก็ห้อยตัดเด่นห้อยตัดไปแล้วเด่น
บ่
อ่า
แต่ยายบ่ทันได้มาได้หมอง
สิ
อืม
มันห้อยตัดไปแล้ว
อืม
มันปงมาใหม่
อืมยายมาบ่ฮอดมื้อนั้นอืม
บ่ มันก็ง่ายมันเก็บมันก็บ่ได้เก็บยาก
บ่มันสิเก็บยากหยัง
เออเอา
อุ้ยได้ยินเสียงบ่พี่น้องเดี๋ยวเอายางไปเก็บเลยยาสิทายสาดไปหายายจอย
จ้ะ
มึงมึงพี่น้องเอ้ยมึงมึงสิซูมให้เบิ่งสองสาวนั่นเด้อได้ยินแต่เสียงหัวคุณเอนจอยนั่นน่ะขอเสียงอีกแน่เสียงหัวนั่นเอาหัวอีกแน่อยากได้ยินเสียงหัว <laughs> มาจัดเอ้ย <laughs> เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ยเออนั่นละไปมันมีแต่กระเทียมอันพี่เพื่องถือตะกร้าให้น้องนำหน่อยเด้อได้ยินบ่บุเอ้าน้องดาเห็นเห็ดหูหนูบ่หนูเห็นบ่มาเบิ่งเดี๋ยวให้น้องดาเพิ่นมาเบิ่งเห็ดนี่มันสิอยู่จั่งซี้เด้อหนูนี่นี่งามคักมาเบิ่งแล้วอาดเห็ดเห็ดหูหนูน้องดา <laughs> พี่น้องเอ้ยแนมไปแนมมาเพิ่นได้เพิ่นได้ฝนเห็ดกันเลย
เอากระตามาให้น้องน้ำเน่
เดี๋ยวยายไปเอาเองนี่มาเบิ่งเห็ดหูหนูหนูนี่เดี๋ยวให้น้องดามาเก็บนี่มันจะยุงสิได้ยินนี่ละต้นไม้ที่เห็ดหูหนูขึ้นนี่
นี่นะ
นี่เห็นบ่
เออ
นี่นี่มาเบิ่งเบิ่ง
อู้ ยังเห็ดงามๆอยู่เลยตอนนี้
นั่น งามมันเนาะเก็บเอาเอานี่เก็บให้น้องดาเก็บเห็ดเออเออเดี๋ยวให้พี่พึ่งแล้วถือมาให้แม่น
ขอบคุณค่ะ
แม่นเบิดเลยนะคุณนะ
อืม
พี่น้องเฮ้ยได้เก็บหอนเห็ดพ่อเห็ดมีหม่องใส่บ่
นี่อยู่เดี๋ยวได้
นี่
โอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เก็บเอาเก็บเอาคุณนะใส่ กล่องสาดไปบ่ถึงหั่นน่ะเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องหูย ปีเย็นแล้วไปซะก่อนเนาะเอ้ยเอ้ยแมนเอ้ยซื้อหยัง
ไปเก็บไปเห็นล่ะ
นั่นน่ะพูนะพูนะฟังนั่น
ที่การ
นี่
นี่ยังกอหูหนู
อ่ะเฮ้
กอหูหนู
ไอ้นั่นไอ้นั่น ไอ้อีหยังอ่ะใบอันนั้นแน่มึงดูแมนบ่เฮ้มันเป็นใบใหม่บ่
มันน้อยแม่นอยู่แม่ต้นน้อยๆอันน้อยๆ
อืม อันหน่อยก็บ่ต้องเอาเอาแต่อันใหญ่ๆที่เพิ่นใส่ได้นี่ล่ะ ไป เห็ดหูหนูเก็บแล้ว
เก็บเห็ดเก็บหู
ได้
บอกว่าเก็บเห็ดหูหนูอะไรก่อหูหนู
<laughs>
อะไรก่อหูหนู
เห็ดก็มี นี่ได้ห้อยห้อยอันเพิ่นตัดห้อยฝรั่งเพิ่นเพิ่นเด็ดเอาแต่อันนี้เด็ดเอาแต่ใบมัน
อะไรก่อหูหนู
เออ มีอีกบ่มันมันหน่อยคือว่าแหละพี่น้องจ๋าเพิ่นหน่อยเนาะเพิ่นยังหน่อยอยู่เฮาก็เอาไป
ไม่ตัดไม่ปลาหรือย่านี่จะก่อ
เออเออตัดเอาเดี๋ยวยายไปถ่าย นี่นี่ต้นบักบอมแบทั้งนั้นเลยนี่ ต้นบักแบล็คเบอร์รี่เห็นไหม เออเอาใส่ในตะกร้าแล้วไป โอ้ยนี่น้องดา งามคักเอามองได้ก็เอาไปไป
อะไรก่อหูหนู
<laughs> ว้ายนี่อ่อนงามคักน้องดา
ดูสิล่ะ
อืม พี่น้องเอ้ยนี่จะแม่นอ่อน เบิ่งนาฬิกาให้เพิ่นเนี่ย
บ่ายสามแล้ว
คุณเอนจอยกับพี่พึ่งจะได้ไปแล้ว หมูเฮาก็เดี๋ยวไปอันนี้ต่อ ไปเก็บบักหอยต่อ
แล้วพอหอยกาบเขาจะไปเอายังไงบัน
บักหอยกาบ
ไปเที่ยวไปเที่ยวนาดีกว่า
อืม
กับมันคำเนาะ
แมนแมน เดี๋ยว
มึงไม่คุณนะ เอาใส่เห็ดนั่นใส่กระตาผัก
พี่พึ่ง กระตะกร้าผักเอามาเดี๋ยวแพทเอาไปเองอ๋อเอาให้ให้พี่คนนั้นเขาอยู่ที่รถเออเอาให้พี่แก พี่พี่คนอีกคนนึงอ่ะที่มาด้วยกันเขารออยู่ที่รถแล้ว ไม่พี่อีกคนนึงที่เราอยู่มาด้วยกันเนี่ย
ไม่แกรออยู่ที่รถ อ๋อ
พี่ต้องไปก่อนกับพี่จอย เพราะว่า พี่จอยเดี๋ยวไม่ทัน เออเอาเล่า
เหลืออีกกันนั้น เหลืออีกกัน เหลืออีกสิบนาทีบ่ายสาม
จ้ะ พอเราต้องไปหอดเฮือนประมาณสี่โมงมันออกจากนี้ก็พอดีแหละกว่าจะออกจากนี้กว่าจะผ่านไปเหลือไงเง่าคักมองนี้เนาะ
อืม อืม
อันเพิ่นนั่งอยู่ในรถจ้ะให้เพิ่นเอาใส่รถไปน้ำเพิ่นเลยรถน้องดาน่ะแม่พี่แล้วอยู่ในรถน้องดานั่นล่ะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะมันเห็ดหูหนูมันจะขึ้นในต้นแบบนี้ล่ะ ไปหาเบิ่งเด้อแถวบ้าน นี่พ่อพี่น้องได้ฮอดเห็ดหูหนู เฮ้ย ปีนี้มันออกบ่ค่อยหลายแต่ว่ามื้อนั้นยายก็ให้หนูไปได้เนาะเห็ดหูหนูจำได้บ่แม่นบ่
แม่น
เออเออ
แม่นใส่
อืม ปีนี้มันบ่หลายคือปีก่อน
กินผู้เดียวมันบ่เท่าใดดอก
อืม มา พี่น้องจ๋าเบิ่งเพิ่นตัดมาเฮ้ย พากันนั่งงงในดงกระเทียมคือเก่านี่ละ เอาใส่ไล่ขวงกันสินางมันคอยสิอันนี้ นี่ ใส่ไล่ขวงกันสิ โอ้ย อันน้ำมันเป็นน้ำอย่าไปเอาหันไปเอามองที่มันบ่มีน้ำ ฝุ่น
มันก็สิงามแท้เด้ล่ะ
งามๆ เออคันได้ปลาจังสี่ละเพิ่นเพิ่นเพิ่นหันงามค่ะ
อ้วนรั่วคัก
อืม อายุข้างในในนั่น เพิ่นตั้งเป็น
โอ้เจ็บ
นี่เห็นบ่ห้อยอันฝรั่งเพิ่นสิเอาแนวนี้เพิ่นจะเอาแต่ใบเห็นบ่
อืม
นี่นี่ห้อยฝรั่งเด็ดนี่
เนาะ
นี่แม่นฝรั่งเพิ่นไม่เพิ่นสิเพิ่นสิบ่ได้มีมีเพิ่นสิจังสีเลยบางเทื่อเพิ่นก็จะเอามีดลูดเอาแค่นั้นเพิ่นเอาแต่ใบ
นั่นเนาะ ตัวนั้นมันอวบ
อืม เอาโลด มันพอเก็บได้แล้วนะ
อืม
งาม
เดี๋ยวสิลองไปขันเบิ่ง
อืมไปคั่นเบิ่งเฮ็ดคือยายเฮ็ดนั่น ก็คั่นคือสมผักเฮานั่นล่ะ
จังแต่แต่
คันหนูบ่ได้ว่าสิเอาใส่ส่องฟรีซส่องหยังไว้ถ้ากินกะ
ยายใส่อันนี้บ่
บ่ต้องใส่น้ำซาวข้าว
อืม
ยายบ่ได้ใส่น้ำซาวข้าวแต่มันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันดอก ยังเทื่อยายก็ใส่ถ้ายายได้อันได้หุงข้าวแบบ
เห็นบ่
มีน้ำซาวข้าวมันตรงจังหวะช่วงเฮาบ่ได้หุงข้าวเห็นไหมมันแล้วบ่มีน้ำซาวข้าวซั่นเด้
อืม อือ
ยายก็บ่ใส่บ่ใส่มันก็เป็นเห็นบ่มันก็แซ่บคือเก่า
มันบ่อากาศร้อนบ่สู้ง่ายนะ
บ่บ่บ่สุ แต่ว่าเวลาเฮาดองอ่ะ อย่าใส่ภาชนะที่มันหน่อยเด้อเพราะว่าช่วงที่เราสิเป็นอ่ะมันสิมีเขาเอิ้นสุญญากาศสุญญากาศแม่นบ่มันสิเป็นอ่ะเขาเอิ้น
อืม อืม
แอร์น่ะแหม
อืม
มันจะแบบมันจะจังซี่แล้วมันจะเป็นฟองแต่มันบ่ได้เสียได้
อืม อือฮะ
แล้วเฮาก็แค่เปิดให้มันอันนี้ให้ลมเข้าแน่หน่อยนึงแล้วก็คนๆแล้วก็จะเป็นเอง
อืม
มันจะเป็นแนวนั้น หัวรัวงามคักพุ่นน่ะ
อืม
เต็มอยู่พุ่นน่ะป้อนยาวไปหอดพุ่นบ่แม่นปลาหน่อยๆเด้ ปลาบักใหญ่ฝนตกอีกแล้ว เอากระตานี่ใส่งามๆมันค่ะ ลูกงามๆ เห็นบ่ที่ใหญ่แล้วก็มีที่น้อยๆก็มี สุดลูกหูลูกตา ความงามนะ
อืม